สวัสดีครับ พบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูเด็กๆกันวันนี้ จบคอร์สเรียน คนละ1 อาทิตย์ อุปนิสัยเป็นยังไงบ้าง ได้วิชาอะไรมาบ้าง โอ้โห กอดกันเลยกอดกันเลยนี่โอเคเอา โอ้ย แต่พี่หนาวก็ยังมีห้าวนิดหน่อย แต่สำหรับน้องจูนี่สบายมากเลย สบายมากเลยห้าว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 เตะน้อง ห้าวห้าวลูกห้าวห้าวห้าว ห้าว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  ห้าว วิ่งไปหาพ่อจ๋าเขาละ วิ่งไปหาพ่อจ๋า <laughs> Father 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 <laughs> Father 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 Junior <laughs> วิ่งละเอาละเอาละ เอาละ เอาเอาเอา เอาขึ้นปีนต้นไม้แล้วทีนี้ ได้ยินเสียงรถพ่อจ๋าไม่ได้เลย ได้ยินเสียงรถพ่อจ๋าไม่ได้เลยเนี่ย ฮะ ดีใจ ดีใจเลยดีใจเลย หนูดีใจมากเลย จะได้กิน ของอร่อยอร่อยกับพ่อจ๋า ดู จะได้กินของอร่อยกับพ่อจ๋านะครับ พ่อจ๋ามาเร็วๆหน่อย จูหิวแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า ปะลูกปะปะบอลปะปะปะเออปะปะปะห้าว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  ห้าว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  เอาละห้าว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  จะวิ่งไปไหนละเอา ห้าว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  ห้าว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  <laughs>
That the hearing motor, that the guy who took the motor coming, all the elephant respect him. When he find the guy who take the motor coming, you know the noise of the motor, and then he find the man coming.
บอกว่าพ่อเขาพ่อเขา
Very nice to them, and then they are follow and respect.
บอกว่าพ่อเขา
Elephant call him daddy, daddy.
Daddy.
Elephant.
<laughs>